โอเคครับก็มาครับมาเจอกับช่องผู้บันกอล์ฟ Official กันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผมนะ ฝากกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับมาเช่นเคยครับ Lucky Time รอบแรกของเราวันนี้ ลุงสอง ก็แจ้งมานี่ประมาณนี้นะครับมีการประกาศเตือนมิจฉาชีพอะไรแบบนี้นะครับเยอะมากมายครับมี ค่าย บี จี ค่ายโจ๊กเกอร์แล้วก็ค่าย พี พี Pragmatic นะครับโอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูรีวิวในกลุ่มกันหน่อยโอ้โหสมน้ำหน้าไอแปะไอแปะตกดำไอแปะตกดำครับ <laughs> นะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับสำหรับแปะนะครับที่เราจะต้องหมุนตกดำเพื่อนครับเนาะ เออนี่ครับโอ้โหกิเลนมันต้องมาเลยเพื่อนกิเลนเห็นไหม อ่ะนะครับก็สำหรับกลุ่มนี้ จะมีการแจ้งเกมนะครับแจ้งเทคนิควิธีการต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกมไหนได้เกมไหนเกลือก็ไปดูกันในกลุ่มได้เลยนะครับอยากเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนครับเราไปที่เกมกิเลนนะครับวันนี้ขอแบบ เปิดหัวสัปดาห์นี้มาด้วยทุนน้อยๆก่อนแล้วกันนะสักหนึ่งร้อยก็พอไหมครับเดี๋ยวมาดูว่า bet ต่ำจะเล่นได้ไหมเพราะว่ามีคนขอมาเหมือนกันนะครับพอเราเล่น bet สูงเยอะจะขอ bet ต่ำเออทุนสูงเยอะ เขาจะขอทุนต่ำแต่พอเราเล่นทุนต่ำไอ้เหี้ยแม่งจะให้กูเล่นทุนสูงเขาบอกเขาไม่สะใจ <laughs> คือโอ้ตามใจยากนะครับ เอฟ ซี ผมเนี่ยบอกเลยไป bet สองบาทแล้วกันนะครับ กด auto turbo ไปเลยสองบาทสองบาทสองบาทมันต้องห้าสิบเลยเนาะมา ปล่อยให้มันไหลไปครับปล่อยให้ไหลไปให้ลอยลงสู่ทะเลเพื่อนๆครับมาดิโอ้โหไอ้เหี้ยไม่กำหนดสักครั้งเลย <laughs> นะครับ คือถ้าเล่นทุนน้อยกูบอกเลยอย่างน้อยต้องเติมสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะนะแต่มันมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่า ทุก ครั้งที่เราเติมมาใหม่ เท่ากับว่าเกมมันต้องมา เริ่มต้นใหม่หมด นะครับ ทางที่ดีคือเล่นลาก เวลาไปเลยดีกว่านะครับเช่นคุณมีอยู่ เอ่อห้าพันเงี้ย มีอยู่สองพันอย่างเงี้ยเอาสองพันแล้วกันนะ มีอยู่สองพันไม่เติมทีเดียวเลยดีกว่านะครับกับการที่คุณมาแยกซอยเติมทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งนะครับมันไม่คุ้มกันนะ เติมทีเดียวหมดทีเดียวดีกว่า <laughs> เติมทีเดียวหมดทีเดียวสุดยอดไหม ถ้าแบบนี้ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ รอรออย่างเดียวรออย่างเดียว รอชาปนกิจอย่างเดียวทุกคนครับ ฟาบลูกเอมาสวย scatter มาสามตัวแล้วโอ้โหได้ลุ้นต่อ เข้าฟรีเถอะ ไอเบ็ดต่ำมาเข้าฟรีง่ายๆโอเคมาสวยครับ โอ้โห ยังมีต่อ มีต่อขอ scatter เพิ่มขอ scatter โอ้ย scatter มาห้าตัวทุกคนครับ ยังไรต่อครับ อะอะ เอาคุณจะอะทำไมยังได้อยู่ครับตอนนี้มาห้าตัวแล้วโอ้ขอตัวที่หกหกเลยไม่หกครับ ได้แค่ ห้าตัวเอ้ยอายาพ้องตายไม่มีตัวคูณเลยทุกคนครับ โอ้โห สวยดอกแรกหมุนฟรีไปก่อน สิบมา โอ้ย โอ้ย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 มา โอ้ยมามามาโอ้ยมา มีต่อไหมขอสวยๆหน่อยโอ้โห ไม่เสียดายนะครับเสียดายตรงที่มันไม่มีตัวคูณเลยนะ บวกอย่างเดียวเลยบวกรอบหมุนอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตัวคูณมันเพิ่มทีละหนึ่งแบบนี้นะ ก็ต้องรู้หน่อยนะครับว่า ในฟรีเนี่ยมันจะ คำนวณให้เราเยอะหรือเปล่าโอ้โหได้ทีละบาทเหรอเพื่อน <laughs> เออก็ bet ร้อยอะนะธรรมดานะครับเออไม่ใช่สิ bet สองบาทอะเนาะ ทุนแค่หนึ่งร้อยเอง นะครับก็ วิธีการง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เล่นทุนน้อยแบบนี้นะไม่ต้องโลภมากนะครับไอ้ประเภทแบบ โอ้ ทุนแปดบาทแตกสี่ล้านห้าล้านนี้ครับ เอาสมองตัวไหนคิดไปมั้งครับเนาะไม่ต้องหวังขนาดนั้นนะครับขอแค่ให้มี กำไรเกินจากหนึ่งหรือสองเท่าของทุนเราเท่านั้นนะครับคิดแค่นี้พอทุกคนครับ เออ การพนันเนาะเล่นนานๆไปมันก็ยิ่ง ยิ่งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ เอาพอกินข้าวได้ก็พอแล้ว โอ้ยตอนนี้ห้าร้อยแล้วนะครับ คือถ้ามันแตกมาเราไม่ต้องเล่นยาวเพื่อนๆครับ พอเลยเลิกได้เลยนะครับ บอกเลย เล่นมากไปก็ไม่ดี เล่นน้อยไปก็ไม่สะใจทุกคนครับ กูสิบห้าแล้ววะเหลืออีกสองหมุน โอ้ยเป็นสองบาทกูได้กำไรมาสี่ร้อยแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอเคหน่อยดิช่องสอง ตกมาเลย ปั๊บ ไปตกช่องแรกครับ โอ้คุ้มว่ะ เฮ้ยเป็นนี้ไปต่อได้เหลือยี่สิบเก้าหมุน เพิ่ม bet ได้นะ จาก bet สองไปเป็น bet สามหรือ bet ห้าก็ได้นะแบบเนี้ย อุ้ยเงียบจังเลย คำนวณไม่มีเลยครับ สิบมา มันต้องไหลดอกนี้มันต้องไหล อุ้ยเออผลักมาครับ ลงเทอร์โบไหม มาเทอร์โบ เออ เออ เฮ้ยไฮไฮไฮโอ้โห โอ้ย scatter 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 ทุกคนครับมาเรียบร้อย โอ้โห กดเทอร์โบปุ๊บเข้าฟรีปั๊บ เอาเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าจะไม่มีตัว นี่ตัวนี้ตัวคูณนี่ ฟับก็ไป ปั๊บก็ไป มาต่อไหม สวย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 มาดิขออีก โอ้ คูณสิบแตกเป็นวายเพื่อนๆครับตรงนี้ได้คำนวณเคต่อแน่นอนครับ คำนวณเคได้ไอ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 เหรียญเหรียญอีแปะเนี่ยด้วยเนี่ย เรียบร้อยครับหกร้อยแล้ว อ๋อคำนวณมันดีกว่าปกติเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ต้องบอกนะครับไปดู Lucky Time ได้เลย นะจ๊ะ ไอ้เหี้ย อีกสี่หมุนครับ ปั๊บ โอ้คำนวณตัวไม่แพง พอตัวไม่แพงมัน มันก็จ่ายเราน้อยนะครับได้มาแค่หนึ่งร้อยกว่าบาท โอ้สวยสวยอยู่ครับสวยอยู่ครับ นิดเดียวมั้ย หมุนสุดท้าย อ๋อไม่มีอะไรหมุนสุดท้ายเราเงียบกริบเหมือนเดิม เนี่ยครับ ทุนเราน้อยๆนะครับ คือมันทำได้สองแบบนะอันดับหนึ่งคือคือร้อยเดียวแล้วก็วัดใจไปเลยนะครับ ก็มาซื้อ free spin นะเนาะ ร้อยหนึ่งก็ อืมรู้สึกว่าจะ bet สองบาทนี่แหละซื้อได้หนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวลองดูทีนึงผมจำ bet bet ต่ำไปได้ป่ะสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวลองดูลองซื้อดูสักครั้งก็ได้ เอาอีกแล้วเพื่อนได้ลุ้น scatter สวยๆ bet ต่ำ bet ต่ำมันเข้าดีจริงๆเพื่อนๆครับไงมัน มันก็แบบนี้นะธรรมดานะครับแต่ก็มันเข้ามาแล้วมันก็จ่ายไม่เยอะนะครับ เออ ไรๆ โอ้ ไปครับไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่ง เยโดมีคูณคูณหนึ่งมาแค่ตัวเดียวนะครับ หมุนแรกเกลือ หมุนสองแกลบ ได้อยู่ <laughs> สวยครับ สวยครับ สวยครับโอ้โหได้บวกสปินเพิ่มมาอีกสองครับ สวยครับเต็มแผงไหมครับตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท เอาดีครับโอ้โหมาอีกหกสิบหกบาท ไหลไหมไม่แล้วพอแล้วแค่นี้มันบอก <laughs> เอาละครับเหลือขาดอีกสามสิบบาทเท่านั้นเพื่อนๆครับเราได้สปินเพิ่มมาอีกสองนะ ครบแล้วหนึ่งพันครบแล้วหนึ่งพัน นะครับโอ้โหได้มาแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนครับโอ้โหไหลต่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตรงนี้ หนึ่งร้อย แย่ดอไหลต่อไหม หน้ากระดานสวยๆ แม่งแตกวายเพื่อนๆครับ ได้ J ต่อ J เปลี่ยนเป็น Y ดอกนี้ได้กิน K ต่อนะครับ เห็นไหมได้ K มาต่อ อุ้ยเหี้ยสองร้อยสี่สิบ โอ้เลยห้าหมุนครับ เออ ได้สปินเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ คำนวณลูกสิบไป ได้สองหมุนสุดท้าย ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห สุดยอดเลยครับมือสุดท้ายเอาดิ อุ้ย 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 double scatter อีจ้าอุ้ยยังได้ลุ้นต่อครับแม่งผมนึกมันหมดคำนวณไปแล้วว่ะ เฮ้ยได้ลุ้น scatter scatter โอ้ยยังได้ลุ้นต่อครับ โอ้ อ๋อ แม่งเอ้ยคุณนึกว่าไม่เข้าซะแล้วนะครับโอ้ยลุ้นอยู่ตั้งนาน บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งคูณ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 หนึ่งครับ เยอะเกิน สวยครับมา ปั๊บตรงนี้ไม่มีคำนวณเช่นเคยครับ ปั๊บตรงนี้ก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็มีคำนวณมาเลยครับมาได้ลูกเคมาขอคิวหน่อยคิวไม่มาว่ะตรงนั้นโอ้ยยังได้อยู่ครับ ไอ้จ้า เงียบกริบ เงียบกริบ รอบนี้เงียบกริบ มาเจมาครับ รอบนี้เงียบกริบเหรอ รอบนี้เงียบกริบเหรอลูกเอเต็มข้อไปดีเงียบกริบเหรอ มาต่อดีครับโอ้ยอย่าขอเจช่องสองเลยดอกนี้ ถ้ามาโอ้ยมันตกทั้งวายทั้งเจมาให้เลยครับทุกคนครับเก้าสิบสามบาทได้วายสิบเต็มแผง ฟับก็ไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับ โอ้แต่มันคำนวณสะสมไปเรื่อยๆนะครับคำนวณตัวไม่แพงแต่มันมาบ่อยครับทุกคนครับ นี่แน่นี่แน่เหลือสองหมุนพร้อมกับหนึ่งสปินเท่ากับเราได้สามหมุนนะครับ จ้า ไอ้ชาหมุนสุดท้าย เงียบ หมด <laughs> โอ้ผลประกอบการโคตรดี ทุนหนึ่งร้อยเบ็ดสองบาท เรียบร้อยครับจบไป นะครับก็ Lucky Time ช่วยเราได้จริงๆเพื่อนๆครับคำนวณ combo มาโคตรดี นะครับนี่คือกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time นะก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ ฝากกันกดติดตามให้กับช่องผมด้วยแล้วกันเนาะ วันนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้เพื่อนครับทุนหนึ่งร้อยเราโอ้โห bet สองบาทได้มา กี่เท่าอะ สิบเจ็ดเท่าอะ ของทุน ใช่ไหม ใช่เลยเนาะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวไปต่อเกมอื่นนะครับเกมกีเลนก็จบไปแต่เพียงเท่านี้เพื่อนครับไปเลยครับสวัสดีครับ